ก๋วยจั๊บยังเหลือไหมครับพี่ เธอเอาเอาเกาเหลาเลือดหมูแล้วเธอ เกาเหลาหนึ่งก๋วยจั๊บหนึ่งครับนั่งตรงเนี้ย โจ๊กหมดไปแล้วเนาะ
โจ๊กมีไหมคะ
โจ๊กแสดงว่าโจ๊กขายดี ใช่ไหม ก็ขอสวัสดีครับเฮาอยู่ที่ร้านสหรสครับ ด้านนู้นเป็นหอนาฬิกาครับ That is Clock Tower of Chiang Rai. We are gonna have breakfast. Saharot ครับ is like Chinese soup and congee, the breakfast. They also have uh, coffee, hot coffee, porridge in Chiang Rai. รู้ว่าหล่อไม่ต้องมองมาก
กูเล่นแต่เช้า
รู้ว่าพี่หล่อน้อง ไม่ต้องห่วง หน้าตาไม่เท่าไหร่แต่ใจหล่อมาก ไม่ต้องศัลยกรรมด้วย ศัลยกรรมยากนะข้างใน ไม่ต้องสั่นได้นะน้องสั่นดงสั่นดั้งสั่นได้หมด แต่ถ้าจิตใจอ่อนโยนสั่นยกรรมยาก นะน้องนะ ก็อยู่ที่ร้านสหรสครับตอนนี้ พี่ร้านเปิดกี่โมงครับ ถึงกี่โมง หกโมงเช้าถึงบ่ายสองนะ ก็ open six a m in the morning until two p m in the afternoon. คนเยอะมากครับข้างใน อร่อยแน่นอน เขาแนะนำให้กินเกาเหลาเลือดหมูกับโจ๊กแต่โจ๊กหมดไปแล้ว ผมสั่งอ่า Chinese soup ครับ จิงจูชัย กับอ่าก๋วยจั๊บน้ำใส มันจะชัดดีไหมกล้อง เปิดมาแล้วกว่า สี่สิบ ปี ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดอ่ะ ตอนนี้เพิ่งอายุเท่าไหร่วะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าอ่ะรู้ได้ไงวะ
ปีนี้คือยี่สิบเก้า
เธออายุเท่าไหร่ เอ้า สุดยอดเลย ร้านนี้ครับอยู่ใกล้ๆหอนาฬิกาครับ The shop locate uh, nearby clock tower. เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ Wait until my main course ไม่ค่อยต้องอ่านคำมันมาแล้วก๋วยจั๊บครับผม โอ้น่ากินตลอดครับวางเลยครับ ขอบคุณหลายๆ
นี่ไม่ขอข้าวเปล่า
พี่ครับขอข้าวข้าวถ้วยหนึ่ง พี่ขอข้าวถ้วยหนึ่ง ใจเย็นเธอใจเย็นฉันรู้ว่าเธอหิวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ
บอกว่า ไม่อะไร
ของเธอมันจะแซ่บแท้
ที่หน้าพระที่มีเสื้อสีส้ม
ของเธอเป็นจะแซ่บแท้ นี่ครับเป็นก๋วยจั๊บครับ ไม่ทำไมเส้นฉันเป็นอย่างนี้วะ
เส้นก๋วยจั๊บไง
เออฉันเอาให้เธอได้ไหม เอาให้เธอไปลอง นี่ครับมันเป็นคล้ายๆกับ um it's like spring roll in the clear soup with um, salty pork, fresh pork, intestine, stomach, kidney, pork blood. First, I wanna taste the soup. แซ่บปะ แซ่บกว่าเจ้า
อร่อย
ออกเค็มๆ
อืม
ออกเค็มๆใส่พริกไทยหน่อย ใส่พริกนิดนึง
ไม่ต้องไป
นิดเดียว อ่ะเอาออกเอาออกขนาดไหน
โอ้ยคุณมากค่ะใส่เยอะ
อ๋อนิดเดียว หลอกหลอกหลอก นี่ครับใส่แต่พริกลงไปครับ I add only chili and pepper. ใส่น้ำตาลหน่อยไหม น้ำตาลนิดนึงครับ พอเป็นกระใส นี่ครับ อร่อยไหมครับลองดู เราเหลือที่ไหนยังไม่ได้ไปนะลาบอะไรสนามกีฬาอะไร
สนามกีฬา
อร่อยแล้วครับ สุดยอดครับ Feel good. อืมที่เด็ดอยู่ที่หมูหมูเด้งแต่ว่าโจ๊กหมดเพราะว่าเขาใส่หมูเด้งลงไปไม่อร่อย ลองชิมเส้นครับ นี่ครับเส้น ลองชิม อืมมันเส้นอร่อย มันไม่เหนียวเนี่ยเส้นนะอร่อย The spring roll very good. It's not tough. Easy to eat.
อืมตัดไม่สุก
ฮะไม่เอาอะไรเอามาให้ฉัน ฉันรับซื้อ
มันเห็นเลือดไม่สุก
ไหน
ที่ข้าง
อร่อย หมูอร่อยครับ ร้านนี้หมูอร่อยครับ For the tips, um I think this restaurant, the signature is the pork, very soft and crispy. เนี่ยครับ And for the soup, if you like spicy, you should add some pepper and chili. And this is Jingju Chai leaf. ผมไม่ค่อยชอบกินเส้นก๋วยจั๊บเท่าไหร่นะ แต่วันนี้สั่งมาแล้วมันมันแปลกดีมันใสๆ อร่อย อืมกินง่าย ผมมากินตอน เก้าโมงห้าสิบ โจ๊กหมดละแสดงว่าต้องมาก่อนเก้าโมงนะถ้าจะใครอยากกินโจ๊กนะ For the person who wanna uh, taste congee, you should be here before nine A M อืม อร่อย อร่อย Interesting. อร่อยดีหมูเขาอร่อยนะเธอเนาะ
อืม
หมูอร่อยมาก
อะไรเนี่ย
กินจี้
ขนลุก อันนี้เนี่ย นี่หมูอ่ะ
คิดนี่ กินจี้อร่อย
อ่า น่าทำชิ้นเล็กๆกว่านี้
สุดยอดครับอร่อย มันเด็ดที่หมูครับหมูเขาหมักครับอร่อย
เส้นมันเหนียว
อร่อย เส้นไม่เหมือนบ้านเราหรอก มันกัดขาดง่ายอ่ะ เสร็จจากนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่เชียงของครับ We are leaving to Chiang Khong district. Away from here is about two and a half hour driving to visit Mister Hosia home, my brother. So um we will use the route uh Chiang Rai, Theng district and เชียงของ ขอบคุณครับทุกการติดตามครับ Thank you so much for follow my vlog, follow my video. To follow my video and to get uh newest video, please subscribe. Thank you. ขอบคุณหลาย ๆ ครับก็ผู้ใดอยากติดตามการเดินทางแบบใกล้ชิดก็กดติดตามน้ำเด้อครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ จากจังหวัดเชียงรายครับ อร่อยมากครับร้านสหรสนะ บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายหน่อย